หลังเลิกเรียนเนี่ยมึงจะไปไหนต่อไหมวะ
กูว่าจะกลับบ้านหรอจะไปไหนอ่ะ
จะไปเดินห้างสักหน่อยเว้ย
เดินห้างอะไรอ่ะมีตังค์ไง
โอ๊ยไม่มีอะ
แหม เทียน กูลืมของว่ะ
อะไร ลืมของเลยวะ
กุญแจรถกูจะกลับบ้านไงเนี่ย
อ้าวให้กูไปเป็นเพื่อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไปก่อนเลย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายมึง เขาว่ากันว่าโรงเรียนเนี้ยมีผี บ้างก็ได้ยินเสียงของตก หรือไม่ก็ได้ยินเสียงคนเดินบนอาคาร แต่ก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไร และใครเป็นคนทำ
มึงวันนี้ปากกูแดง
ยัง
คิดว่า
พวกมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นั่งเล่นเว้ย
กูจะไปซื้อน้ำอะไรปะ
ว่าน้ำเปล่าขวดนึงเพื่อน
มึงอ่ะ
อืมไม่เอา
โอ้ ป้าขอน้ำสองขวด เป็นไรปะ ไม่เป็นไรมากปะ วันนี้เรากินอะไรดีวะ ไม่ได้อยู่แล้วเหรอ เฮ้ยเทียน ไปก่อนเลยไป เออ เก็บแต่คนเดียว ทำไมมึงต้องทำอะไรพวกนี้ด้วยวะ
ก็แค่ทำในสิ่งที่อยากทำ
ทำแล้วได้อะไรอ่ะ
อยากรู้เหรอ ก็ลองมาทำดูสิ เราอาจจะมีเป้าหมายหรือสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้ทันที คือการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน การที่เราได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ เมื่อทำแล้วรู้สึกดี สบายใจ ก็เป็นวิธีง่ายๆ ที่สร้างความสุขได้ และทำให้เห็นคุณค่าในตนเอง
ตอนแรกที่อาลีฟทำอ่ะ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำไปเพื่ออะไร แต่พอได้ทำกับมันจริงๆแล้วก็ไม่ได้แย่ ไอ้ลีฟมึงทำอะไรอ่ะ รีบมาดิ มา เฮ้ยลีฟเมื่อวันก่อนอ่ะ ที่มันมีไฟดับแล้วก็เสียงอะไรตกก็ไม่รู้ ใช่มึงทำปะวะ
เสียงอะไรวะ ไม่เห็นจะจำได้เลย
ก็อยู่ดีก็มีเสียงประตู ไฟก็ดับ ใช่มึงทำปะช่วงประมาณห้าโมงเย็นนี่แหละ
ว่าไม่น่าใช่นะเพื่อน กูไม่ได้ทำ